เตรียมพบกับโลกใหม่ของ PEAK ที่จะทำให้คุณตื่นเต้น และติดเกมอย่างแน่นอน ใครที่รักเกมแนว Co-op และกำลังมองหาประสบการณ์ใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นก็อย่าพลาดอัปเดตใหญ่ล่าสุดของ PEAK ที่นำเสนอไบโอมใหม่ด่านใหม่ และศัตรูใหม่ ที่จะท้าทายทั้งทักษะและกลยุทธ์ของคุณและเพื่อนๆอย่างแน่นอน PEAK ไม่ใช่แค่เกมทั่วๆไปแต่เป็นเกมที่ผสมผสานความตื่นเต้นของการร่วมมือกับเพื่อนๆในการปีนภูเขาสูงร่วมกันบริหารทรัพยากร และเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ ที่มีอยู่ในเกม ด้วยกราฟิกแบบการ์ตูน ที่น่ารักน่ารักแต่ก็ไม่ขาดความตลกร้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของค่ายเกมนี้ทำให้ PEAK เป็นเกมที่เหมาะสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือมือเก่า แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุด อัปเดตล่าสุดนี้นำเสนอไบโอมใหม่ รูไบโอมป่าแดงที่เต็มไปด้วยเห็ดและต้นไม้ โดยจะแทนด่าน Tropics ในการสุ่มด่านรวมถึงมีชุดใหม่ๆ เข็มกลัดใหม่ๆ และระบบทำอาหาร ที่ได้รับการปรับปรุงอย่างมีนัยสำคัญ ใครคิดว่าอาหารที่ทำจากไอเทมที่กินไม่ได้จะไม่มีปฏิกิริยา ลองเล่นแล้วคุณจะต้องเปลี่ยนใจ นอกจากนี้ยังมีศัตรูใหม่ที่น่ากลัวคือซอมบี้เห็ดที่สามารถสิงร่างเพื่อนที่ตายไปแล้ว ซึ่งจะทำให้การเล่นเกมมีความท้าทายมากขึ้นอีกหลายเท่า แล้วคุณคิดยังไง อัปเดตนี้จะทำให้ PEAK เป็นเกมที่น่าสนใจมากขึ้นหรือไม่ หรือคุณคิดว่ายังมีจุดที่ควรปรับปรุงเพิ่มเติม อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ล่างเลย สำหรับใครที่สนใจลองเล่น PEAK ก็สามารถซื้อเกมได้ที่หน้าร้านค้า Steam ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท แต่ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นลดราคาอยู่เหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้นอย่าพลาดโอกาสนี้เลย